ครับวันนี้ก็มีภารกิจแล้วครับ นกแอบนกฝึกครับ ออกจากกรงครับ เอานกต่อขึ้นต่อมันสิเข้าเหยียบเห็นบ่ครับ นะครับ เป็นนกฝึกนะครับ เพิ่งออกฝึกได้ มือเทื่อเดียวครับ เพิ่งออกจากกรงครับ เอาไว้คอกงัวครับลมมันแห้งครับ มันสิเข้าเหยียบผมบ่เพิ่นบ่หนีแล้วครับเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละ เขามาสู่นก เขามาสู่นกต่อเขามาเล่นกับนกซุมนี้นี่แหละครับ มันเพิ่นสิเขาเอานกต่อกันสามตัวแล้วครับเสียวเพิ่นคืนเพิ่นสิคืนบ่ เป็นนกแอบนะครับนกแอบนกฝึกครับเพิ่งออกป่าเทื่อนึงครับ เป็นนกเสียงใหญ่เลยนะครับเสียงใหญ่มี หนุนครับหนุนที่พร้อมครับนกตัวนี้ ครับเขาจะเตรียมขึ้นนั่นครับ เตรียมขึ้น เตรียมสิดิ่งเพิ่นเข้าได้บ่ ลมแห้งครับลมแห้งกับกรงตกลงมา แล้วเพิ่นดิ้นมันออก สิขึ้นมาเนาะครับนกแอบผม ออกได้สองมือนะครับผมมันออกแค่มือนี้มือเดียวนะ ออกสองมือนี่ครับ เพิ่นก็สิหิวข้าวหิวน้ำบ่ไปไสครับก็อยู่แถวนี้ครับ มีขัดมีหนุนพุ่นละครับนกต่อตัวนกแอบตัวนี้ครับ จะแต้มดึงอยู่ครับตอนนี้ ดึงละดึงเอาเพิ่นเข้ามาแล้ว เพิ่นหิวข้าวหิวน้ำแล้ว กับจะเตรียมดึงอยู่ครับ อืมเป็นแต่เขาให้ผมบ่ละเนาะบัดเนาะ คือว่าตีงคือบ่ขยับเนาะ นก เป็นแต่เป็นต่ออยู่นะครับแต่เพิ่งเอาออกไปฝึกรอบแรกครับ เพิ่นหลุดหลุดกรงครับ สิเข้าให้ผมบ่เนาะเนาะ ดึงเอาแต้มดึงเอาเร็วลาเร็ว ก็จะแต้มก็เรียกอยู่ครับ คือว่าตีงเลยครับเพิ่นสิเข้าให้ผมบ่ล่ะนี่ อยู่ค้อนเดิมครับงาเดิมงาเก่าเลยครับ โอ้อยากได้คืนเด้ จะแต้มเล็งแล้วครับ